วันนี้เราจะมาทำ vlog week จับของขวัญปีใหม่กับเพื่อนๆมสามทับหนึ่งกันนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยไปความรู้สึกถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอ้า เราจะมาถามความรู้สึกเพื่อนกันนะคะว่าจับของขวัญปีใหม่เพื่อนๆอยากได้ของใครมากที่สุดเริ่มคนแรกเลยไปเคพี
รู้สึกยังไงครับ
กับกับการที่จะได้จับของขวัญและอยากได้ของใครมากที่สุด
ผมกดอยากเข้าห้องน้ำ
อยากได้ของใคร
อยากได้ของมาริจังครับ
อ๋อทำไมทำไมทำไม
อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรครับ
อ๋อ ต่อไปเป็นสุธี สุธีอยากได้ของใคร
อยากได้ อยากได้ของ อยากได้ของหลังครับ
อยากได้ของหลังเพราะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกับน้า
อ๋อเป็นเพื่อนกัน รู้สึกยังไงกับการที่จะได้จับของขวัญ
รู้สึกดีครับ
และอยากได้ของใครมากที่สุด ลบหน่อยลบหน่อยยังไม่ได้ปล่อยเลย
ได้ของสุธีครับ
เพราะ
เพราะว่าเพื่อนกัน
อาซุป ใกล้ๆตัวเลยอยากได้ของใคร
อยากได้ของไหมล่ะ
ได้แล้ว
นี่อยากอยากได้ของหลังเหรอ ใช่ครับ งั้นนะเอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้ของใคร
เอาของเค้กก็ได้ อยากได้ของน้าครับ เอาของเบลก็ได้
อยากได้ของใครนะ
ของคอยตาครับ
ของตาเพราะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนกัน
อ๋อ
เซอร์ไพรส์แน่ครับเซอร์ไพรส์แน่
ขอรู้ฟังก่อน อยากได้ของใคร
ได้ของตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากได้ของคนอื่น
นั่นแหละช่างแม่มาถามคนสวยที่สุดในห้อง ขอถามหน่อยได้ไหม รู้สึกยังไงกับการที่จะได้จับของขวัญ
ลุ้นมากค่ะว่าแบบ
จะไปทำอะไร
จะได้ของใคร
แล้วอยากได้ของใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ยังไง
ไม่รู้ว่าใครซื้ออะไรมาบ้าง อะไรวะมึง
แล้วนัดนัดนัดรู้สึกยังไงกับการที่จะได้จับของขวัญ
ตื่นเต้นไง
แล้วอยากได้ของใคร
ของใครก็ได้แบบพอ
อ๋อ
แต่
คนไหน
คนนั้นน่ะ
โอเค เตยเตยว่างไหมสัมภาษณ์หน่อย รู้สึกยังไงกับการที่จะได้จับของขวัญ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
แล้วก็อยากได้ของใคร
อยากได้ตุ๊กตา
ของใครของใคร
ไม่รู้ว่าของใครแต่อยากได้ตุ๊กตา
เอา ไอพิมพ์อยากได้ของใคร
เนี่ยกูขอกินมาให้กูกินนะเว้ย
อยากได้ของ
ของนัด
อยากได้ของนัทเพราะ
เขาให้แต่เพื่อนเขามึงเขาให้แต่เพื่อนเขาอีสัส
ใหญ่ ของใหญ่ อ๋ออะไรใหญ่ๆอยากได้หมดอ๋อโอเค อยากได้ของใคร
อยากได้กล่องของขวัญ
ทำไมเพราะ
เพราะว่า อยากได้ และอยากรู้ว่ามีอะไร
แล้วซูอ่ะซูอยากได้ของใคร
อยากได้ของคนเลขที่ยี่สิบหกไม่รู้ว่าใครแต่กล่องใหญ่ดีก็เลยอยากได้
ทุกคนอยากได้ของกล่องใหญ่หมด ได้ถามของขวัญยัง อยากได้ของขวัญจากใคร ไม่
เดี๋ยวก่อนจับก่อน
อยากได้ของขวัญจากใครไอ้ของใครอยากจับได้ของใคร
อยากได้ของซาเวีย
เพราะ
มันใหญ่ มันใหญ่
Happy Birthday คนนี้ด้วยนะมันเกิดวันที่สามสิบแต่แฮปแต่แฮปมันวันที่ยี่สิบแปดเพราะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปด แล้ว
โอ้ยเหยียบแล้ว ต่อ
อ่ะแล้วเธอเราจะไปถามออม ออมอยู่ไหนออม
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่
ถามได้
วางเลยค่ะ
อยากรู้ว่าอยากได้ของใคร
เอ่ออยากได้ของทุกคนเลยอะค่ะ เอาคนเดียวค่ะ
คนเดียว
อยากได้ของ ซาเวีย นี่อยาก
ซ้ำกับขวัญเนาะ
ฮะ
ซ้ำกับขวัญเนาะ
ใช่ของซาเวียมันน่ารักเกิน ถึงแม้ข้างในจะเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าของขวัญน่ารักเกิน
เราไปถามเจ้าตัวดีกว่าซาเวีย ซาเวียอยากได้ของใคร
อยากไปดูก่อน
คิดหนักคิดหนักอยากได้ของ
คนยกเว้น ถามใครอีก
ไปดูของขวัญว่าของขวัญมีอะไรบ้าง นี่ ให้ทายอันไหนของเขา
เออ
อันไหนของเขาอันไหนของเขา
อันไหนวะ อันนี้ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร
อันไหนอ่ะ
ใช่อันไหนของเขา
อันไหนวะ
นี่ทายถูกด้วย คิดว่าเป็นอะไร
พวกแบบ อาจจะเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างนี้เป็น
อ่า
ของเล่นของเล่นอยากได้
อ๋อ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย แต่อยากให้ผู้ชายจับได้ เพราะมันเป็นของที่ผู้ชายใช้
อะไรของ
จะให้เอ็ดล้านเหรอ
เอ้ย เรามาถามตัวแม่ของในห้องกันดีกว่า
โอมคะ
โอม โอมสัมภาษณ์หน่อย โอมอยากโอม โอมคิดว่าโอมจะจับได้ของใคร ซาเวีย ซาเวีย ไม่ทำไมไม่แต่คนอยากได้ของซาเวียวะ
คน เออ
อยากได้
เหมาอะเอาเอาตัวดีไหม
เดี๋ยวรอดูเลยว่าเพื่อนอ่ะเขาอยากได้เพื่อนแต่ละคนจะจับได้ของใคร เดี๋ยวรอดูเลย แล้วอ่ะแล้วอิงอ่ะอยากได้ของใคร
อยากได้ของเลขยี่สิบสองไม่ก็ของของขวัญของของพี่กับของของขวัญ
อ๋อเหรอเลขที่สองใครเนี่ยเจ้านี้หรือเปล่าคนเสื้อเหลืองเนี่ยใช่หรือเปล่า นั่นแหละ แล้วก็ จะจับตอนไหนเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่อีกที
บ๊ายบาย
นี่เพื่อนก็กำลังจะจับของขวัญแล้วตื่นเต้นไหม
ได้
ตื่นเต้นมาก
อยากได้ของใครเอาจริงๆเลยอยากได้ของใคร
ไม่รู้อ่ะ อยากได้ของซาเวีย
คนนั้นก็คือคน
ชีวิตของมอต้นกำลังจะจบลงแล้วทุกคนปีใหม่ เป็นปีใหม่ที่อยู่กับเพื่อนได้แค่ปีเดียวปีนี้เพราะว่าเราจะจบมสามแล้ว ทุกคนต่างต้องแยกย้าย
ไปไหนคะ
เป็นเด็กไทยออนแล้วค่ะ
ไทยออสค่ะไทยออสค่ะ
นี่เด็กที่ไหนคะ ไทยออสค่ะ
โอปาถ่ายรูปกัน
อย่าไปเจอกันตอนที่จับฉลาก
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักโอ้รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก นี่ตัวตึงจากของขวัญนี่สลันแน่ ฟ้าอิงฟ้าได้ของใคร
เจ้าเกต
แล้วเกตแล้วเกตแล้วเกตได้อะไร เกตได้
เกตปีใหม่แล้วขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่
เกตได้อะไรมาจับ ดูยน่ารัก
น่ารักมากเป็นทวิตเตอร์
อุ้ยตามันเหมือนอิงเลยอ่ะ ตาน้องเหมือนอิงเลยอะแบบ อุ้ยของเขาได้นี่ได้ของเกได้ของซูการ์ด
เป็นโดเรมอนด้วยเล่นได้หลายคนเลย
ใช่แต่น่าจะแต่ไม่น่าเอากลับบ้านอ่ะ น่าจะเอามาเล่นที่นี่แหละเอาไว้เป็นของห้อง เพราะว่าแบบเล่นคนเดียวมันไม่สนุกอะต้องเล่นกับเพื่อน
นี่มีการ์ดด้วย
ดูดู นะไหนเกตเขียนว่าอะไร เกตเขียนว่าอะไร
แกเขียนว่าจะปีใหม่แล้วขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ขอให้เจอแต่สิ่งที่จริงจังพบแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่คนรักยิ้มเยอะๆ อย่าลืมรักตัวเอง มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะ
โอ้ย มันเหมาะกับปีนี้เนาะ เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆเลยเนาะ
ใช่แล้วก็จะจบแล้ว
ใช่ อย่าอย่าดึงดราม่าดิ
แต่เรา เออแต่เราก็อยู่ด้วยกันไง
อย่าดึงดราม่า
เออ เราก็ไปอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เด็กไทยออสอะเนาะ เราแม่ง
ไทยออน
เด็กไทยออส